สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับให้ชื่อว่าชิ้พ เงินไม่ใส่ซองสักบาทฟาดจนอิ่ม เล่ายิ้มยิ้ม ว่าใครๆ คงไม่สน ใช้พวงหรีด พวงเก่า เอามาวน หวังผู้คน เห็นชื่อตนกันทั่วไป เก็บข้าวปลาอาหารกลับบ้านแถม เล่ายิ้มแย้มไม่ขวยเขินสะเทินไหว เขาไม่ด่าเลยคิดว่าไม่เป็นไร ไม่เคยใส่เลยสักตังสักครั้งเดียว ภรรยาจัดเสื้อผ้าหาอาหาร เก็บกวาดบ้านล้างจานแก้วเลี้ยงแมวเหมียว รับเงินรัฐฐานผู้ช่วยสวยจริงเจียว มันข้องเกี่ยวงานสภาในท่าใด อยู่ดีๆก็โพสต์โพล่งโยงลิซ่า ไม่เข้าท่าด้อมยังสับรับไม่ไหว คนเช่นนี้เรียกว่าเป็นคนเช่นไร เป็นพรรคไหนที่คัดสรรดันเข้ามา เป็นตนเองที่อวดเคืองเล่าเรื่องขาย ไม่เขินอายในความคิด สักนิดหนา คนต้องอายแทบมุดถนนคือคนกา เมื่อสสอวดวาจาน่าอายแทน ศัพท์แถวบ้านเรียกขานว่าราคาชิ้พ แต่สามกีบยังชื่นชมนิยมแสน น่าอนาถมารยาทที่ขาดแคลน กลับถูกแขวนโชว์ในกรอบ ว่าชอบดี เป็นวิถีคนรุ่นใหม่หรือไรหนา ที่ช่างกล้าอวดความเบียวเหนียวตระหนี่ เป็นผู้แทน ได้เป็นแขก ได้แดกฟรี ใหญ่คุณพี่ยังกล้าเล่า ไม่เข้าใจ